ไฮ สวัสดีครับ วันนี้กลับมาอีกแล้วกับเกม แนวไอดอล ไอดอล ง่ายๆเนาะ เกมเริ่มแล้วไวมาก ก็ โอ้ เยี่ยม stop ให้ผมด้วย โอเค ก็คือจะเป็นเกมเกี่ยวกับ เกี่ยวกับ ป้องกันฐานนะ อืม อัปเกรดไปเรื่อยๆเปื่อยๆ ต้องบอกก่อนเกมแนวไอดอล ไอดอลป่ะ ไอ ดี แอล อี เออ ประมาณนี้ มันเป็นเกมแบบเล่นง่ายๆเนาะ เหมือนกึ่งเล่น auto เออ เราแค่มีหน้าที่อัพดูความสำเร็จอะไรไปเรื่อยๆ เออ โอเค อธิบายพอแล้ว เข้ามาสู่เกมดีกว่า อืม โอเค ว่าอันนี้กัปตันใช่ไหม หรือผมว่า กัปเทน กัปเทน กับ แคปเทน โอ้ เหมือนกับพลังของดัม อ่า พลังของปืนเนี่ยจะเบาไปนะ เอาล่ะ เอาเงินซื้อกระสุนหน่อย เพิ่ม damage หน่อย ประมาณนั้น โอเค ได้ได้แล้ว เพิ่มไป ก็จะมีให้อัพ damage ระยะยิง แล้วก็ความเร็วในการยิง อ่า ประมาณนี้ แล้วก็มีเพิ่มเลือด regen regen ก็รีเลือดนะเนาะเนาะ ผมว่ายิงให้แรงอ่ะ ดี นัดเดียวรู้เรื่อง อ่า wave แรกผ่านไป อันนี้มี speed ด้วยนะครับ ผมว่า speed สองก็มันดีนะ อุ้ย ตัวหนาเริ่มมา ดังไปป่ะเสียงเกม <laughs> เอาเบาสุดแล้ว เบากว่านี้ก็ดาบแล้วนะครับ นี่เพิ่ม damage ไป มีอะไรซื้ออีกไหม ก็ไม่มีนะ เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย ประมาณว่าไม่ต้องเครียด เอาเงินนี่ไป แล้วไปอัปเกรดให้ฉลาด ให้โหดขึ้นหน่อย อย่าอัพแต่ damage อะไรอย่างนี้ โอเค สอน อ่า นี่ อัปเกรดนะครับ ก็คือยิ่งมีตังค์ก็ยิ่งดี ธรรมดาครับ คนรวยคนโลก นี่คืออะไร โปรไฟล์เราไม่เท่เลย เปลี่ยนโปรไฟล์ได้ไหม เปลี่ยนรูปโปรไฟล์ไม่ได้ เดลิกี้ไปเก็บของก่อน จะให้ดูโฆษณาไปเนี่ย รับไม่ได้แฮะ ไม่รู้เป็นอะไรนะ ต้องมีร้านขายของก็ปกติเนาะ ผมว่าเคมเนี่ยดูคลิปแน่เลย ผมไม่เอาดีกว่า เนี่ยเพิ่ม damage ไป เอาเอา เงินมาจากไหนเยอะเลยวะ critical damage ผมยังงงอยู่เลยคือแบบเงินเรามีสี่ร้อยอ่ะ เห็นปะ น่ะเห็นปะเงินสี่ร้อย งงปะ ผมก็งง อืม เกมมันบั๊กอ่ะ เนี่ยตอนเนี้ย พอเรากดรับย้ำๆใช่ปะ เราจะได้เงินมาเยอะมากเลย ทำไมคุณทำอย่างนี้ นี่ครับเกมไป โอ้โคตรโกงอ่ะ นี่เพิ่ม damage creep อ่ะ อืม โอเค ยังไม่พอ พอผมว่าเล่นเถอะ เดี๋ยวเวลามาพอแล้ว เกมยังบักบักอยู่นะ อาจจะเป็นเกมใหม่ก็ได้ ดึงดึงดึง ดึงเครื่องผมค้างไปแล้ว เฮ้ย เกมค้างจริงครับทุกคน หรือเพราะเราทำเกมบั๊กวะ เกมเลยค้างไปเลย เฮ้ยค้างจริงอ่ะ โอเค เราจะรีเกม ออกเข้าใหม่ <laughs> เออ ไม่น่าเลย นี่คือคำเตือนนะครับ จุดจบคม เอ้ย จุดจบคนขี้โกง โอเคครับ กลับมาใหม่แล้ว เกมแบบบั๊กจริงจัง นี่เห็นไหมเนี่ยเราได้ตังค์ของจริงแล้ว นี่เห็นไหมอันนี้คือแบบได้รับตังค์จริงๆ เมื่อกี้เหมือนบั๊กอะ อยากได้อัพนี่เหมือนกันนะเนี่ย อืม Critical Damage มันต่างกับ Double Damage เนี่ย Double Shot ยังไงวะเนี่ย เอาเป็นว่าเราอัพคลิปไปก่อนเนาะ อืม ตามหมดแล้ว แล้วก็อัพ Damage คลิปไป อืม อ๋อ damage double มันจะเบาลง โอเค เข้าใจแล้ว โอเค แต่เราได้โปร โปรแฮกตังมา <laughs> อ๋อ คือมันแบบที่เราอัพไปเนี่ย มันคือ เอฟเฟกต์ เริ่มต้นเลยเนาะ เห็นไหม ที่เราอัพไปตอนนี้คือเริ่มต้นเราแบบโคตรเยอะ แล้วเราค่อยมาอัพในเกมอีกรอบ อืม อย่างนี้ ตายแล้ว นี่ขนาดเราโกงนะเนี่ย <laughs> ยังไม่ผ่าน เออ ผมว่าเพิ่ม damage หน่อยเนาะ อืม จริงอะจริงอะ ผมว่าคีเนี่ย มันไม่จำเป็นละ หนึ่งพอเราโดนลุมอะเราเริ่มยิงยาก เรานัดเดียวตายอะ เราเป็น speed ดีกว่าเนาะยิง ไอ้ตี slow เนี่ยยังไม่จำเป็นนะผมว่า เพราะว่า มอนมันแบบตีทีเดียวตายอะ ตอนนี้ damage เราถึง เราต้องการระยะยิง กับ attack speed ส่วนล้นเลือดอะเลอะเทอะเลยไปสนใจเลย รอบนี้เรามาดีฮะ <laughs> เลือดอัพแต่ damage เริ่มดีขึ้นเลย นี่อันนี้อัพหน่อยแล้วกัน เห็นมันสามบาทเลย เออเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ย damage ต้น damage แล้ว ไม่ทัน <laughs> กดไม่ทันครับ ได้ตามมาสองร้อยแล้ว มา มารอบนี้จริงเอาจังครับ นั่นที่เราเห็นไปคือ damage เราอะเริ่มพอแล้วนะ แต่อัพนิดหน่อยได้ไหม แล้วก็เป็นอะไรดีนะ damage แรงอยากอัพเหมือนกัน รอบหน้าแล้วกันเนาะ อืม มา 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 เราต้องดูก่อนนะครับว่าเราขาดอะไร เป็นระยะยิงเดิม นี่อันนี้ไปสิบบาท ก็ยังชิลอยู่นะ มันนัดเดียวตายเห็นไหมทุกคน speed ยังดีอยู่นะ ยังไม่ต้อง เอาเป็นระยะไปก่อน เป็น damage หน่อยด้วย เพราะเมื่อกี้รู้สึกเหมือนเรายิงบอสไม่ตาย โอ้โห ตอนนี้ attack speed แล้วครับ เพราะว่ามันเข้ามาถึงเราได้ไวมาก เห็นไหม regen เลือดเราไวมากเลยนะ แต่ว่าเลือดแค่นั้นแหละ โอ้โห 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 damage เราไม่ต้องการเลย ต้องการ speed จริงจัง โอ้โห โอ้ speed เราไม่ถึงนะ โอเค มามามา เมื่อกี้คือชัดเจนเลยนะครับว่า speed damage เรายัง drop ไป อย่างนี้ทำให้เราต้องอัพ speed <laughs> แต่อัพอย่างอื่นแทนซะก่อน โอเค โอเค อัพ speed ก็ได้ มันจำเป็นจริง เล่นหกครั้ง เราจะผ่านด่านนี้ได้ไง เนี่ย เกมไป เงินหกสิบบาท โอ้แจ๋ว นะ ทีนี้เรามี attack speed แล้ว เราจะไปกลัวทำไมเนาะ เอาระยะไปก่อนอันดับแรก เริ่มไว เริ่มไว อัพระยะไปหน่อย อ่า มันชิวๆอยู่ นี่ครับ เอ้ย อัพทำไม attack speed แล้ว ตอนนี้เราเริ่มอัพ attack attack speed ให้มันยิงไวๆหน่อย เฮ้ยยังทัน ตอนนี้เริ่มทันแล้ววะ เราต้องไปอัพระยะยิงเพิ่ม ตอนนี้แบบไหวชิวเลยอะ speed ดีมาก โอ้ยังทันอยู่ ด้วยครับ ชิวจัดเลยครับ เราเพิ่มระยะยิงอะ เราจะยิงได้ไกลขึ้นใช่ไหม เราก็จะแบบเล่นง่าย สบายสบาย เห็นไหมหนึ่งขอบวงก็โดนแล้ว เคยได้ยินไหมครับว่าเปิดก่อนได้เปรียบ เฮ้ย จิบจิบแล้วจิบแล้ว มันเริ่มมายิงเราแล้ว อืม โอเค หอมปากหอมคอแล้ว เอาไว้แค่นี้แล้วกัน เท่าที่เล่นไปคือเหมือนเขาว่านับเป็น wave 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 นะ คือยิ่งเราอยู่ wave ไกลมากเท่าไหร่ก็จะเพิ่มด่านต่อไปเรื่อยๆ ไม่ใช่แบบเล่นเป็นด่าน อืม ก็สนุกดีเกมนี้ ขำๆ สำหรับวันนี้ก็ไว้แค่นี้แล้วกัน พบกันใหม่เกมหน้าครับ บ๊ายบาย อัพอะไรอย่างนี้วะต่อไป double shot ไหม